ออกแบบผิดวิธีก่อสร้างไม่ถูกและใช้ของผิดสเปคคือผลการตรวจสอบล่าสุดเคสตึกสตงถล่มเกิดเป็นข้อสงสัยผิดทุกขั้นตอนขนาดนี้แล้วใครกล้าเซ็นอนุมัติสาวไปถึงขบวนการสีดำนายกสมาคมวิศวกรคอนเฟิร์มมีการซื้อขายลายเซ็นในวงการก่อสร้างจริงและทำกันมาตลอดอย่างเงียบๆแต่แค่ไม่เคยเจอแจ็คพอตอย่างเคสตึกสตง เรื่องนี้จะไม่เงียบแน่นอน นายกอิงยืนยันไว้แบบนั้น หลังผลตรวจสอบล่าสุดจากเคสตึกสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนรวบรวมข้อมูลเป็นรูปเล่ม วางแผนให้แล้วเสร็จภายใน 2 อาทิตย์ เพื่อส่งให้ DSI และตำรวจตรวจสอบ พร้อมหาตัวคนผิดย้อนรอยกลับไป นอกจากปมเรื่องเหล็กไม่ได้มาตรฐานเหมาะก่อนแล้ว ก่อนหน้ายังผุดข้อมูลน่าตกใจออกมาว่า มีการปลอมลายเซ็นเพื่ออนุมัติให้โครงการสร้างได้ โดยจากจำนวนวิศวกร 36 คนที่เข้ามาให้ปากคำมีเพียง 8 คนเท่านั้นที่ยอมรับว่าพวกเขาเป็นคนเซ็นควบคุมการก่อสร้างเอง นอกนั้นอีก 28 คนให้การว่าถูกปลอมลายเซ็นและไม่มีส่วนรู้เห็นกับการก่อสร้างนี้ไหนจะเรื่องชื่อคนออกแบบอย่างพิมล เจริญยิ่ง วิศวกรวัย 86 ปี ผู้เป็นถึงวุฒิวิศวกรที่มีลายเซ็นโผล่ราว่าเป็นคนออกแบบตึกสตงที่ถล่มลงมา แต่เมื่อถูกเรียกสอบเจ้าตัวกลับยืนยันว่าไม่รู้เรื่องจำไม่ได้ว่าเคยเซ็นเป็นผู้ออกแบบโครงการก่อสร้างตึกสตงจนทำเอาหลายคนที่เห็นข่าวสงสัยไม่หายว่าแล้วมันมีลายเซ็นของเขาปรากฏอยู่ในนั้นได้ยังไง เสียงบนโซเชียลรุมตั้งคำถามใหญ่โตว่าอายุตั้ง 86 แล้วจะเป็นคนออกแบบจริงๆใช่ไหมตั้งข้อสังเกตกันหนักว่าอายุขนาดนี้แล้วน่าจะมีชื่อไว้เซ็นรองรับหรืออนุมัติอย่างเดียวและหลังการสอบสวนสุดท้ายหมายจับก็มาลงที่ผู้ต้องหา 3 กลุ่มคือบริษัทผู้ออกแบบบริษัทรับเหมาและบริษัทผู้ควบคุมงานเป็นจำนวนทั้งหมด 17 คนซึ่งแน่นอนว่าเจ้าของลายเซ็นกำกับในฐานะผู้ออกแบบที่สังคมครหาได้เข้าไปนอนคุกในวัย 86 เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งให้ประเด็นเรื่องการปลอมลายเซ็นเป็นที่จับตามองรวมไปถึงในวงการก่อสร้างที่รู้กันว่ามีการซื้อขายลายเซ็นกันอยู่เงียบๆในขั้นตอนการออกแบบกับการควบคุมงานของวิศวกรเพราะการจะก่อสร้างได้โดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆที่ยุ่งยากซับซ้อนนั้นต้องได้รับการเซ็นอนุมัติจากวิศวกรพิเศษหลายระดับจากทั้งหมด 4 ระดับแบ่งตามใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าใบกวเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งที่ 1 ภาคีวิศวกรพิเศษตำแหน่งที่สามารถทำงานได้เฉพาะอย่างตามที่กรรมการอนุญาต 2 ภาคีวิศวกรตำแหน่งที่สามารถทำงานออกแบบและคำนวณคุมงานก่อสร้างตามที่พรบกำหนด 3 สามัญวิศวกรตำแหน่งที่สามารถทำงานออกแบบและคำนวณควบคุมงานก่อสร้างแต่ได้เฉพาะงานโครงสร้างและ 4 วุฒิวิศวกรตำแหน่งสูงสุดของวิศวกรที่สามารถทำงานได้ทุกอย่างทุกขนาดทุกประเภทเกี่ยวกับเรื่องนี้ศาสตราจารย์ดร.อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยช่วยอธิบายไว้ให้ว่าในขั้นตอนการออกแบบอาคารของวิศวกรถ้าไม่ใช่ตึกสูงพิเศษหรือไม่ใช่อาคารที่ซับซ้อนวิศวกรระดับสามัญก็สามารถออกแบบและเซ็นรับรองได้แล้วเลยทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องต้องลำบากซื้อขายลายเซ็นแต่ถ้าเป็นตึกสูงพิเศษซึ่งกฎหมายกำหนดว่าต้องมีวุฒิวิศวกรมาเป็นคนร่วมตรวจสอบและเซ็นรับรองด้วยหลายอย่างก็จะมีความยุ่งยากมากขึ้นเพราะวิศวกรระดับวุฒิวิศวกรนั้น บ้านเรายังมีน้อย โดยเฉพาะคนที่เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ยิ่งมีน้อยลงไปอีกทำให้ค่าตัวในการดึงวุฒิวิศวกรมาออกแบบอาคาร รวมถึงการตรวจสอบแบบมีราคาสูงจนบางคนไม่อยากเอื้อมถึง สุดท้ายเลยผลักให้คนหัวใสบางคนเริ่มปฏิบัติการล่าลายเซ็นจากวุฒิวิศวกร มาประดับบนแบบโครงการ เพื่อลดต้นทุนในการว่าจ้างมาตรวจงานจริง และกลุ่มคนที่ยอมขายลายเซ็นในวงการแน่นอนว่ามี ด้วยตัวเลขที่ล่อใจกับนิสัยไร้จรรยาบรรณบวกกับความคิดที่ว่าตึกคงไม่ได้ถล่มกันบ่อยๆ เลยทำให้วิศวกรสาย dark เหล่านี้ยอมเสี่ยงขายลายเซ็น
ซึ่งวุฒิมันหายากอยู่แล้ว ปริมาณมันน้อยที่มีใบอนุญาตระดับวุฒิเนี่ยเป็นระดับขั้นสูงสุด และยิ่งคนที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางก็ยิ่งน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราคนที่รู้เรื่องจริงๆ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูง แต่ถ้าจะไปเอาวุฒิคนอื่นๆ ทั่วไปไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ไม่ได้อยากจะมาตรวจสอบแล้วก็คือแค่เซ็นๆเป็นตามกฎหมาย อันนี้ค่าใช้จ่ายก็ถูกลง เขาก็กังวลแต่เขาก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของว่าเขาก็เสี่ยงเอาเสี่ยงดวงสามัญคำนวณมาแล้วสามัญเซ็นแล้วก็กล้าเซ็นคือตึกมันไม่ได้ถล่มทุกวัน อย่างนี้ก็เรียกว่าโดนแจ็คพอตนี่ไงก็ติดคุกไปแล้วทำให้มันเกิดความกลัวกันมากขึ้นมาเซ็นมั่วๆไม่ได้ละ
ถามว่าเป็นไปได้แค่ไหนกับการถูกปลอมลายเซ็น โดยที่เจ้าของลายเซ็นไม่มีส่วนรู้เห็น ไม่ได้เป็นคนเซ็นให้เอง นายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยมองว่าถ้าเป็นสมัยก่อนคงปลอมกันได้ง่ายๆ โดยการเอาลายเซ็นเก่าๆมาสแกนใช้ใหม่ แต่ด้วยกฎของทุกวันนี้ที่เปลี่ยนแปลงไป คือทุกการก่อสร้างต้องขอใบอนุญาตใหม่ โดยตัววิศวกรที่ควบคุมงานต้องไปขอด้วยตัวเอง เลยเป็นเรื่องที่จะปฏิเสธให้พ้นตัวยากว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับลายเซ็น อีกประเด็นที่น่าตกใจคือทุกวันนี้มีบริษัทรับเหมาต่างชาติเข้ามาทำงานในไทย ทั้งวิศวกรโฟร์แมน ช่าง ทุกตำแหน่งเน้นเป็นคนต่างชาติทั้งหมด แต่ลักลอบใช้ลายเซ็นของวิศวกรไทย ในการบังหน้าก่อสร้างอาคาร ซึ่งถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย เพราะคนที่จะเซ็นใบอนุญาตในไทยได้ กฎหมายระบุเอาไว้ชัดเจนว่า สงวนไว้ให้เฉพาะคนไทยเท่านั้น
เริ่มมีวิศวกรต่างชาติ ขอไม่บอกว่าสัญชาติไหนนะ เป็นสัญชาติหนึ่งที่เป็นสัญชาติไทยเข้ามาทำงาน ก็เอาคนของตัวเองเข้ามาทำทั้งหมด ทั้งช่างหัวหน้าคือใช้เฉพาะแรงงานไทย แต่ว่าตัวช่างก็เอามาจากประเทศเขาวิศวกรก็เอามาจากประเทศเขาบางทีก็ไม่มีวิศวกรใช้ช่าง หรือถ้าจำเป็นก็ไปจ้างวิศวกรไทยมาแค่เซ็นแปะไว้
ในกรณีถ้าถูกตรวจสอบเรื่องแดงขึ้นมาว่ามีการซื้อขายลายเซ็น ถามว่าใครต้องเป็นคนรับผิดชอบตัวจริง กูรูรายเดิมวิเคราะห์ไว้ให้ว่า ถ้าเป็นการปลอมลายเซ็นและพิสูจน์ได้ว่าปลอมจริง เจ้าของลายเซ็นจะไม่มีความผิด ดังนั้นการรับผิดชอบความผิดจะตกไปอยู่ที่บริษัทผู้รับเหมาแทน ส่วนถ้าเป็นการซื้อขายลายเซ็น ผลคือไม่รอดทั้งคู่ ทั้งผู้รับเหมาและวิศวกร โทษฐานทำผิดต่อจรรยาบรรณวิชาชีพ